สวัสดีจ้า วันนี้โดนหวยกิน แต่เราไม่หยุดกินนะคะ วันนี้พ่อบ้านไม่อยู่แม่บ้านอยู่ก็เลยจะทำของหมูย่างติดมันแล้วนะคะพอดีเมื่อกี้ไม่ได้มาถ่ายให้ตอนเห็นตอนหมัก ตอนนี้หมักเสร็จแล้วนะคะ เอาไว้สักพักหนึ่งให้มันเข้าเราค่อยมาไอ้นี่ มาย่าง อ่ะนี่เกลือนะคะ เราไปแช่ผักก่อนเนาะ เราจะมีผักแก้มด้วย มันจะได้ไม่เลี่ยนเนาะ นี่ค่ะ ผักคะน้าเราปอกเสร็จแล้วนะ เราก็ใส่เกลือเข้าไป แล้วก็โรยเกลือแบบนี้นะคะ เพื่อจะแช่มันไว้ แช่ทิ้งไว้เลย เพราะเราจะมากินดิบๆ กินกับคอหมูย่างเรา แบบนี้นะคะ มาจ้า วันนี้ทำของหมูย่างก็จะนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ พอดีเราจะเอาถ่านย่างหมูอยู่แล้ว เราก็เลยเอาข้าวเหนียวมานึ่งในเตาถ่านเลย จะได้ไม่เปลืองเตาแก๊ส แต่ว่าร้อนนิดนึง มาจ้า เพื่อนๆกินข้าวดีกันจ้า ของหมูย่างเราก็เสร็จแล้วเนาะ แต่เมื่อวานมันมันมืดเกินก็เลยไม่ได้ลง อันนี้ก็เราย่างตั้งแต่เมื่อวานเรากินเมื่อวานแล้วนะ แต่วันนี้เราก็มากินตอนเช้าอีก นี่จ้าข้าวเหนียวร้อนๆเลยดูควันออกเลยเห็นไหม ร้อนมากหน่อยร้อน นี่น้ำจิ้มนะผักแก้มเอาคะน้านี่เราก็แช่เกลือไว้แล้วนะคะ เราปอกเปลือกมันออก แล้วก็แช่เกลือไว้แล้ว มาจ้ากินข้าวด้วยกันจ้าเพื่อนๆทุกคน